2 Jordan Peele นะครับผม Tease More Story in the Nope Universe นะครับผมNope Universe นี่แหละครับ ตัวประเด็นปัญหาสำคัญเลยก็คือว่าใครดู Nope แล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่า หนังเรื่องนี้นะฮะ มันจะมีตัวละครในตัวอย่างที่ยังไม่ถูกเล่าในหนัง เนี่ยตัวอ้วนๆนะครับผมเห็นไหมฮะ ยังไม่ถูกเล่าในหนังนะ ในหนังเนี่ยตัดออกไปในช่วงสุดท้ายนะครับผมตัดออกไป แล้วจอร์แดนพีลเนี่ยค่อยสัมภาษณ์กับนิวยอร์กไทม์ว่าตัวละครนี้ฮะจริงๆแล้วมีเรื่องราวของเขาอยู่ แต่ว่ามีการตัดออกไปจากผู้บริหารแล้วก็จากโปรดิวเซอร์แล้วก็เขาก็เห็นด้วยว่า ควรตัดออกไปนะครับผม พอเป็นอย่างนี้เสร็จอ่ะ จอร์แดนพีลบอกว่าหนัง Nope อ่ะประสบความสำเร็จนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีภาคแยกภาคย่อยออกมา แต่ ไม่น่าจะใช่ Nope 2อาจจะเป็นซีรีส์ ออกมานะ แล้วก็ไปเชื่อมต่ออะไรกันอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเนื้อหาแยกออกมาเฉยๆ คือเขาอยากจะเล่าอยู่ เป็น Mister Nobody นะครับผมเนี่ยฮะ ในรูปเนี่ย คนอ้วนนะครับผม น่าสนใจผมว่า คือส่วนตัวผมนั้น Nope เนี่ย ผมชอบ ระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ถึงขั้นชอบมากนะ ไม่ใช่นะฮะชอบระดับหนึ่ง แต่ว่าผมอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมอีกหลายอย่างนะครับผม เรื่องของลิงกอดี้แล้วก็ตัวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือจอร์แดนพีลเนี่ยยังเก็บอะไรไว้นะฮะ แล้วก็ไม่เล่าในตอนนี้ ผมว่าบทอาจจะยังไม่ลุ่มลึกพอ เขายังปั้นไม่ดีพอ ก็เลยเล่าพอก้อมแก้มกรุบกริบไปนะ เนี่ยฮะ บางอันก็ตัดออกไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ว่าผมคิดว่านะ ไม่ควรทำภาค2นะ หนังลักษณะ mystery ระทึกขวัญ อย่างเงี้ย ไม่ควรนะครับผม เอ็มไนท์ ชเยอมาลานเนี่ย สไตล์คล้ายๆกับจอร์แดนพีลเนี่ย ก็ยังไม่เคยทำหนังภาค2เลยนะฮะ ไม่เคยนะครับผม ไม่เคย เพราะว่าคนจะรู้เท่าทันละ ต้องมาทำเป็นคอนเทนต์อื่นเลย นะครับผม หรือว่าเชื่อมจักรวาลกันอะไรเงี้ย แต่ไม่เกี่ยว ไม่ได้เป็นภาค2อ่ะ อย่าง Unbreakable นะครับผม แล้วก็ Split อะไรเงี้ยGlass พวกเนี้ยนั่นแหละฮะ เป็นหนัง ผมว่านะจอร์แดนพีลเขาคิดอย่างนั้นแหละ เขาคิดจะทำอย่างนั้นแหละครับ แบบพวก Unbreakable Split แล้วก็ Glass น่ามีนะ น่ามีได้นะ บางทีทำเงินไปเยอะด้วย แล้วก็ นักวิจารณ์ชอบ หนังก็ดีนะ โอเคนะครับผม แต่ผมชอบ Get Out ที่สุดแล้วนะ ของจอร์แดนพีลสุดยอด คือผมทึ่งเลย ผมจำได้ความรู้สึกผมดูตอนในโรงครั้งแรกอ่ะ ผมว่าหุ้ย โห นี่มันระดับ Sixth Sense อะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเลยผม <laughs> เฮ้ย งงเลยเนี่ยแบบสุดยอดว่ะ Get Out อ่ะ แต่ว่าเรื่อง Us เรื่อง Nope อ่ะ ผมว่า คือมันไม่พีคเท่า คือมันจะหาอย่างนั้นยากแล้วนะครับ ผลงานระดับพีค อะไรอะหนังบทแห่งศตวรรษอะไรพวกเนี้ย Get Out อะมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม ก็แกก็คงจะทำงานได้มาตรฐานระดับหนึ่ง แต่คงไม่ได้แบบว่าเฮ้ย เข้ามาตรฐานเรื่องเก่าที่มันสุดยอดอะเป็นไปไม่ได้ยากนะครับผมขนาด M. Night ก็เหมือนกันนะครับผมแบบ Sixth Sense น่ะ เรื่องหลังๆเนี่ย มันก็จะไม่ได้นะครับผม จะไม่พีคเท่านั้น โอ้ถ้าเกิดพีคเท่านั้นจริงอะป่านเนี้ยมันจะมีหนังดีๆอะออกมาเต็มหมดเลยถูกไหมฮะเต็มหมดเลยเฮ้ยเราดูกันโอ้ สุดยอดหมดเลยอะแต่ เป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นได้ โอ้โห คั้นมาจากความคิดนะครับบทนะฮะคั้นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยยากมากอะ ใช่ ก็ต้องติดตามนะแต่เป็นไปได้ว่าจะสร้าง น่าจะเป็นซีรีส์เนื้อหาที่อยู่ใน รูปแบบต่างๆ อาจจะเป็น stream อาจจะเป็น ในโรงหนังซึ่งเป็น เรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะลองติดตามกันดูนะฮะ โอเค